สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตาซอย เมื่อพูดถึงประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย น้องๆ หลายคนอาจจะนึกถึงตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกอย่างตึกเปโตรนาสเป็นอันดับแรก แต่จริงๆ แล้วประเทศมาเลเซียยังมีสถานที่สำคัญและน่าสนใจอีกมากมาย อย่างเช่นในวันนี้ เราจะพามาทำความรู้จักกับแหล่งศึกษาธรรมชาติที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในรัฐซาบา ทางเหนือสุดของเกาะบอร์เนียว นั่นคืออุทยานแห่งชาติคินาบาลู ซึ่งได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก และยังเป็นมรดกโลกแห่งแรกของประเทศมาเลเซียอีกด้วย เนื่องจากมีความหลากหลายทางชีวภาพ พืชพันธุ์ และธรณีวิทยา จึงสมควรได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของมนุษยชาตินั่นเอง ด้วยความที่อยู่ไม่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรมากนัก จึงทำให้เกิดความอัศจรรย์ของผืนป่าที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าฝนเขตร้อน เนื่องจากเป็นจุดที่ฝนตกเกือบตลอดทั้งปี พืชพันธุ์ที่ขึ้นอยู่ในป่าแถบนี้ จึงมีทั้งไม้ใหญ่อย่างต้นยางนานาชนิด รวมถึงพืชชั้นล่างอย่าง หวาย ไผ่ เถาวัลย์ และพืชอิงอาศัยจำพวกเฟิร์น มอส เห็ดราชนิดต่างๆ ด้วยล่ะครับ แต่ที่สะดุดตาพี่ไอน์สไตน์ที่สุด เห็นจะเป็นพันไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีสีแดงสดขึ้นอยู่บนพื้นดินและตามขอนไม้ เรียกว่าดอกแรฟเฟอร์เซีย จัดได้ว่าเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกชนิดหนึ่ง บางดอกที่เคยพบเห็นจะมีขนาดใหญ่ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรเลยทีเดียว ลักษณะของดอกเมื่อบานเต็มที่จะมีกลีบหนาประมาณ ห้า กลีบซ้อนอยู่ชั้นนอกกับกลีบดอกไม้ชั้นใน และเกสรใจกลางดอก และเมื่อลองค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ได้คำตอบชวนสงสัยมาฝากน้องๆ เห็นหน้าตาแบบนี้ น้องๆ รู้ไหมครับว่าดอกแรฟเฟอร์เซียจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับพันไม้หรือดอกไม้ชนิดใด
คำถามครับถามว่าดอกบราฟเฟอร์เซียเนี่ยนะครับน้องๆคิดว่ามันน่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพืชชนิดอะไรคิดครับ มาลองฟังกันดีกว่าครับสีแดง
ตัวแทนคนไหนครับ
ลองดูลองดู
หน้าตามันน่าขยะแขยงมากเลย
เดี๋ยว
ถามถามว่าเหมือนกับดอกอะไร
มันมันขึ้นที่พื้นอ่ะ มันขึ้นตามพื้นมันก็เป็นพวกเห็ดพวก <laughs> มันก็น่าจะอยู่ในพืชตระกูลเห็ดมันอาจจะเหมือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือเปล่า
เห็ดชั้นล่างอะนะฮะ
มีปากอ้าปาก พอมีแมลงเข้าไป
แล้วมันจะ
มันอาจจะฮุบ
ปั๊บเลย
ใช่เลย
เออ
เหมือนหนูจะดูสารคดีเยอะลูก
อ่าแต่นี่ถ้าแบบเหมือนกับว่าขนาดมันใหญ่นะ คนเข้าไปได้เลยนะฮะแปลว่าถ้าคนก้าวเข้าไปปั๊บ ฮุบ ขาขาดอะ ไปที่พี่รอนกันบ้าง
ครับ ผม มองจากลักษณะแล้วเนี่ยมันดูเป็น เป็นกีบๆใช่ไหมครับรู้สึกเหมือนเหมือนแบบกีบบัวครับ
อ่า
ก็คิดว่าอาจจะเป็นถ้าอยู่ตระกูลเดียวกันก็เป็นเป็นบัวก็ได้ครับดอกบัว
อ๋อ
ก็จะคล้ายๆครับ
ตระกูลบัว
ตระกูลบัวครับ
อ่ะ ไปไปต่อที่สีน้ำเงิน น้ำเงินฮะ
คิดว่ามันเป็นพืชตระกูลเดียวกับดอกไม้ตระกูลเดียวกับไมยราบอะครับ
มายราบนะครับอ่ะคนอื่นบ้าง
หนูคิดเห็นว่ามันน่าจะเป็นดอกไม้ประเภทเดียวกับเอ่อดอกบัวสวรรค์นะคะ
บัวสวรรค์
รูปร่างคล้ายๆกันใช่ค่ะแต่บัวสวรรค์มันจะขึ้นเป็นต้นไม้มีใบอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
ไปลองฟังคุณอุ้มก่อนเลยข้อ เอ ฮะ
จะเป็นอะไรนะคะ สังเกตหน้าตาดีๆ มันคือตระกูลเดียวกับดอกบัวค่ะเพราะอะไรคะ
เอ้าเออ
เห็นตรงแกนกลางข้างในไหมคะ
อ่ะดูดูดู นี่นะฮะ
แกนกลางข้างในเนี้ย
มันอ้าไว้เหมือนกัน
มันอ้าไม่เหมือนกัน แล้วมันก็เป็นเกล็ดเกล็ดข้างในเหมือนกันเลย
เหมือนมีฐานด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งอดอกบัวนี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติค่ะ มันต้องอยู่ในที่ที่เป็นป่าที่มันเป็นร้อน
ครับ
เขตร้อนซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ร้อนชื้นด้วยค่ะอืม
อืม อ่า ไปต่อที่พี่ลูกตาลบ้าง มา
คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ มันคือเห็ด
เฮ้ย
อ้าวมีเห็ดด้วยเหมือนกันอ่า
มีส่วนแล้วนะ
เห็ดหรือที่เรียกว่าเห็ดราค่ะ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าลาฟเซียเนี่ยเป็น สภาพอากาศเนี่ยเป็นป่าอะไรนะป่าดิบชื้น
ดิบชื้น
ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะร้อน
ครับผม
แล้วก็การเกิดของไอ้ลาฟเซียเนี่ย เกิดเหมือนเห็ดเลยคือจะขึ้นตามขอนไม้ท่อนไม้และอันนี้คือคำตอบเลยสามารถขึ้นบนดินได้ด้วย
อ่า อ้าว
อ่า
นี่แปลว่าพี่ลูกตาลยืนยันว่ามันคือพืชตระกูลเดียวกันกับ
กับเห็ด
เห็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่าโลกเราเนี่ยมีเห็ดราเนี่ยอยู่ถึงประมาณหนึ่งล้านห้าแสนชนิดเลยและนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ชัดๆง่ายๆ อ๋อคือจะไม่แปลกเลยที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่
แต่มันมีอยู่จริง
มันมีอยู่เยอะมากรวมถึงไอ้ดอกใหญ่ๆเมื่อกี้นี้ด้วย
อ่า ครับอ่ะยืนยันครับข้อ บี ตระกูลเห็ด ไปลองฟังพี่ชายของคนนี้ฮะ คุณตั๊กบริบูรณ์ครับ
ตั๊กบริบูรณ์ครับ
จริงๆแล้วนะฮะที่น้องๆได้เห็นกันในภาพนะฮะมันคือกาฝากครับผม นี่ครับน้องๆกาฝากครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละข้อคนละข้อ
อ๋อข้อใช่ป่ะอ๋อ
ข้อที่แล้ว ข้อแรกเลยเนี่ย
โทษทีฮะเออทีพ็อปเอาไปเก็บด้วยนะครับผม
อ่าได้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 
นี่ก็พ็อปเยอะเหลือเกินเนี่ย เด็กกำลังเชื่อถือผมอยู่
อ่ะ
กาฝากครับผมมันคือกาฝากชนิดหนึ่งฮะกาฝากเนี่ยน้องๆคิดว่าเอ้ยต้องอยู่บนต้นไม้สูงๆจริงๆแล้วกาฝากนะฮะเออ
ครับ อ่ะ
คืออีกาบินมาแล้วมาฝากไว้
ไม่ใช่ครับผมกาฝากมันคือชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งนั่นเอง
อ่ะ
และชนิดนี้นะฮะซึ่งก็เป็นกาฝากเหมือนกันแต่ว่าคือเป็นกาฝากที่อยู่บนพื้นดินนั่นเอง
อ่ะ
นะฮะแต่ว่าพิเศษตรงนี้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งก้านไม่มีใบ
ฮะ อ่ะ
แต่ว่าคือสามารถเจริญเติบโตได้เองได้โดยการอาศัยน้ำ
ครับ
น้ำจากฝนลงมา
อ่ะ
ประมาณนี้นี่แหละครับน้องนี่คือข้อมูลเชิงลึก
เดี๋ยวนะพี่ กาฝากเนี่ยด็อกเตอร์ฮะ
กาฝาก
มันไม่ได้อาศัยน้ำข้างบนนะ มันไปใช้ตัวมันเนี่ยดูดน้ำเลี้ยงของคนอื่น
ดูด
ใช่
นะ
อาม อย่ามาคุยกันต่อได้ไหมคือพี่เล่าจบไปแล้วถ้าวกกลับมาเนี่ยพี่งง อาม
ครับ
พี่งง
สรุปคือ
กาฝาก
กาฝากจบ
กาฝาก
เป็นพืชตระกูลกาฝาก
เออกาฝาก
มันไม่ได้ผลิตแบบอาหารเองใช่ไหมครับด็อกเตอร์ถ้าเป็นกาฝากมันก็คือจะดูดคนอื่นมา
อาศัยคนอื่นกิน
ถูกต้องค่ะอาศัยคนอื่น
แต่มันใหญ่มากเลยนะ
อ่า
โอ้อ้าว A
เดี๋ยวจะรู้สึกไม่มีใครเชื่อ
B หรือว่า C ครับกดครับ
เดี๋ยวจะรู้
เห็ดอะมันเหมือนเห็ดเนาะ วัดดวงกันผมกำลังวัดดวงกันนะ
มาดูว่าทั้งสองทีมคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อใดครับ โอ้โห
โอ้ย
เอาละสิ
โอ้
โอ้ ชัดเจนนะฮะมาดูกันง่ายๆเลยครับถ้าเป็นข้อ A สีแดงชนะ ถ้าเป็นข้อ B และ
เชียร์ข้อเอเราเชียร์ข้อเอสุดพลังนะ
C สี น้ำเงินจะเป็นแชมป์นะครับฟังเฉลยครับดอก
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ตามพี่
แรฟเฟอร์เซีย แท้จริงแล้วนะครับจัดอยู่ในพันไม้ดอกไม้หรือจะเป็นเพียงกาฝากและคำตอบคือ ดังมากนะ คือ ข้อ ข้อสี่กาฝากครับ
จริงๆ ดอกแรฟเฟอร์เซียมีชื่อภาษาไทยว่าดอกบัวผุดถูกต้องแล้วครับเป็นกาฝากชนิดหนึ่งที่ไม่มีต้นไม่มีใบไม่มีก้านมักอาศัยอยู่บนรากของพืชจำพวกเถาองุ่นป่าจะโผล่เฉพาะดอกเดียวขนาดใหญ่ขึ้นจากพื้นดินให้เห็นระหว่างฤดูฝนหรือในระยะที่อากาศและพื้นที่ยังมีความชื้นสูงภายในดอกจะมีเกสรที่ด้านบนจะมีปุ่มคล้ายหนามแหลมซ่อนเกสรตัวผู้และรังไข่เอาไว้ด้านล่างด้วยรูปลักษณ์ที่มีลักษณะคล้ายดอกบัวจึงเป็นที่มาของชื่อดอกบัวผุดในภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งดอกบานจะมีอายุอยู่ได้เพียง สี่ถึงห้า วันเท่านั้นหลังจากนั้นจะค่อยๆดำเน่าไป และดอกบัวผุดนี้ยังเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย เนื่องจากสามารถพบเห็นได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาศก จังหวัดสุราษฎร์ธานีล่ะครับ
แตกต่างในสถานที่แต่แท้จริงแล้วในเมืองไทยเราเองก็มีเหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนต้องไปดูเลยใช่ไหมดรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ดอกรัฟเซียนะคะจริงๆแล้วที่ตั้งชื่อว่าดอกบัวผุดนี่เพราะว่ามันก็คล้ายดอกบัว
คือรูปร่าง
ใช่รูปร่างก็คล้ายดอกบัวนะคะแต่ว่ามันเป็นกาฝากถ้าสังเกตดีๆนะคะกาฝากเนี่ยที่พี่ตั๊กยกขึ้นมาเนี่ยกาฝากก็จะไม่มีลำต้น
ครับ ครับ
นะคะจะเป็นพืชชนิดหนึ่ง
อืม
ที่มันใช้รากเนี่ยชอนชัยไปในต้นไม้ต้นอื่นๆนะคะแล้วมันก็ดูดน้ำเลี้ยงเข้ามาเจริญเติบโต
อืม
กาฝากที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นรากแล้วก็ดอกหรือรากและใบ
ครับ อ่า
นะคะเราจะไม่เห็นลำต้นของมัน
ครับ
ในกาฝากเนี่ยจริงๆแล้วเรามีสำนวนไทยนะคะแบบอย่าทำตัวเป็นกาฝากก็คือมันยืนด้วยตัวเองไม่ได้มันเกาะคนอื่น
อ่า
คนที่ทำตัวเป็นกาฝากนี่คือคนที่ไม่มีประโยชน์ไม่ยืนด้วยตัวเองไม่ทำอะไรคอยเกาะคนอื่นกินนะคะแต่ว่าในทางที่ในในความหมายที่ไม่ดีเนี่ยกาฝากจริงๆมันก็มีข้อดี
มีประโยชน์
นะคะอย่างในอุทยานแห่งชาติเขาศกเนี่ยในช่วงธันวาถึงมกราเนี่ยดอกรัฟเซียหรือบัวผุดเนี่ยจะบานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีกั้นเขต เนื่องจากว่าคนเนี่ยมักจะไปเหยียบย่ำให้ให้มันพังมันมันบานแป๊บเดียว
ครับ อ่า
นะคะก็จะกั้นเขตแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมเพราะฉะนั้นในในความไม่ดีของชื่อเนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะคะมันก็เป็นข้อคิดที่ว่าในสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราหามุมมองที่มันดีๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะแต่ว่าก็เตือนว่าเด็กๆก็อย่าทำตัวเป็นกาฝากแล้วกัน
อ่า
นะคะ
ได้ความรู้ด้วยได้ทั้งสำนวนแบบไทยๆกันด้วยนะฮะที่สำคัญครับวันนี้เราได้รู้ความจริงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็คาดไม่ถึงว่าคนอื่นเขามีแต่บ้านเราเองก็มีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้แล้วก็ใฝ่หาอยู่ตลอดเวลาครับทำให้สัปดาห์นี้ครับทีมที่คว้าแชมป์ไปได้แก่น้องๆจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว และก็เช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ทีมแชมป์ของเราก็คว้าทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่น บาทและเกียรติบัตรจากรายการ
ครับ สำหรับน้องๆนะครับโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางนะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับทางรายการของเรานะครับมอบเงินครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทปลอบใจไปให้ด้วยครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี แลคตาซอยบาร์บีคิวพาซ่าครับและก็ต้องขอขอบคุณดรกันยิกาด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
มากครับผมได้ความรู้ครับ
มาให้ความรู้กับเรากันและพบกันใหม่ครับเสาร์หน้า
ใช่ครับ
สิบโมงเช้าที่นี่โมเดิร์นไนน์ทีวีกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน
อาเซียน Together
Together ครั บ สวัสดีครับ
ได้เวลาสนุกแล้วสิ มาตอบคำถามของวันนี้กันดีกว่าครับ ถามว่าระฆังที่แขวนไว้หน้าสอนอชนะสงคราม มีความสำคัญอย่างไร ระหว่าง A มีไว้ร้องทุกข์ หรือ B เป็นระฆังของกลาง ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที เสาร์หน้าทั้งฮาทั้งสนุกกับความรู้ที่เราจะพาไปบุกตะลุยกันที่ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม กับพระพุทธรูปองค์น้อยองค์นี้ แล้วต่อกันที่ราชอาณาจักรกัมพูชา ไปดูว่าร่มสีเขียวริมทางแบบนี้ เขามีไว้ให้บริการอะไร และสุดท้ายที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ไปดูประเพณียิ่งใหญ่ที่น่าชื่นชมครับ อย่าพลาดเจอกัน สิบโมงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี